วันนี้ก็รู้สึกจมูกโล่งเป็นพิเศษนะครับ พิเศษกว่านั้นเราได้ไปสั่งซื้อไอ้น้ำตัวนี้มา นี่น้ำอารมณ์ดี กินแล้วอารมณ์ดี ไม่รู้จะอารมณ์ดีจริงหรือเปล่า เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะอารมณ์ดีหรือเปล่า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมต้าวีรพลนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไปตรวจโควิดด้วยตัวเองนะครับ ผมได้ไปซื้อชุดตรวจตัวนี้มานะครับ ก็คือชุดตรวจ antigen test kit นะครับ ตอนแรกสั่งซื้อเป็นแบบตรวจน้ำลายนะครับ แต่ว่า ด้วยความที่ว่าเราไม่ได้ ไปดูให้มันชัดเจนว่าเฮ้ยเราสั่งซื้อมาเนี่ยมันแบบตรวจน้ำลายไหมอะไรเงี้ย ก็เลยสั่งซื้อมาผิดเป็นแบบแยจมูกนะครับ เดี๋ยวจะตรวจให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่าผลมันจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นที่อยากจะตรวจเนี่ยก็เพราะว่าเราไปเดินตลาดมานะครับเอ่อก็ไปเดินตลาดเป็นตลาดสดเนาะไปซื้อของไปอะไรเงี้ย เวลาไปซื้อของไปอะไรมันก็จะมีการสัมผัสแบบว่าเฮ้ยเดินผ่านผู้คนคนเยอะอะไรเงี้ย แล้วก็แบบจับถุงจับอะไรเงี้ย มันก็บางทีเราก็ระมัดระวังตัวเองแล้วแหละ แต่ว่าก็อยากตรวจเพื่อความมั่นใจให้มากขึ้นนะครับ ก็เลยได้ซื้อชุดมา แต่ก็ว่าสั่งมาแบบตรวจน้ำลายแล้วก็มาผิดก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะตรวจกันดูว่าผลจะมาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมีผู้ช่วยมาช่วยตรวจนะครับ ก็คือแม่บ้านของเรานั่นเองนะครับ มาดูเราสั่งมาทั้งหมดสามชุดนะฮะ เดี๋ยวเราจะตรวจคนหนึ่งแล้วก็ให้แม่บ้านของเราตรวจอีกอันหนึ่งนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราแกะชุดตรวจออกมาแล้วนะครับ เรามาดูกันว่าข้างในมันจะมีอะไรบ้างนะครับ ข้างในก็จะมี อันนี้น่าจะเป็นอุปกรณ์ตรวจนะครับ อันเนี้ยเป็นอุปกรณ์ตรวจ แล้วก็ จะเป็น แท่งสำลียาวๆ เอาไว้ที่เอาไว้แหย่จมูกนะ ตัวเนี้ย อันนี้เป็น หลอดเอาไว้ใส่น้ำยาสกัดที่ มีมาด้วยใน ในชุดตรวจ โอเค อันนี้เป็นน้ำยาสกัดนะครับ แล้วก็มี มีคู่มือมาให้ด้วย ว่า ต้องทำอะไร อ๋อ นี่วิธี วิธีมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มา เดี๋ยวเรามาเริ่ม ทำการทดลองกันเลย ทดลองอะไร ทดลองแยงจมูกตรวจดูนะครับ ว่าผลจะเป็นยังไง มา ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับเนี่ยเพื่อนๆ เคยตรวจมาแล้ว สองรอบกับหมอที่โรงพยาบาลนะฮะ แต่ครั้งนี้ก็คือตรวจเอง โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ขั้นตอนก็คือ เนี่ย ตัวนี้คือสารสกัดนะ แล้วก็ หักแบบนี้ แล้วก็เอามาใส่หลอด โอเค แล้วก็เตรียมแหย่จมูกแล้วก็เอามา เอามาเทสกับสารสกัดเดี๋ยวฉีกก่อน มือไม้สั่นไปหมดแล้วครับตอนนี้ ตื่นเต้น เอามา ตรวจด้วยตัวเอง ตื่นเต้น เงยแล้วก็ เอ่อ เออวนวน
ยังไม่สุดเลยตัวเองเข้าไปอีก
ตาแตก อ่ะทีนี้ก็เอามา จุ่มจุ่มจุ่มกับไอ้ตัวนี้ หมุนอย่างน้อยสักประมาณ สาม สี่ ห้ารอบ โอ้ย โอ้ย คุณผู้ชม โอ้ย น้ำตาแตกเลยดูดิ อือฮึ โอเคแกะแกะชุดตรวจมาแล้วเดี๋ยวเราจะหยดใส่ในนี้แล้วก็มาดูผลกันนะอย่างน้อยสักสามหยด โอเค อีกสักหยดหนึ่งสิอ่ะสองสามหยดหยดไปเลย อ่ะเห็นไหมขีดเริ่มขึ้นแล้ว โอเคเพื่อนๆเราก็ตรวจแล้วก็ได้ดูผลแล้วผลก็คือเป็น negative นะคะก็คืออ่าไม่มีเชื้อนั่นเองนะครับวิธีการตรวจนะครับควรมีคนแนะนำนะครับอ่าเป็นคนที่เชี่ยวชาญหรือศึกษาวิธีการตรวจให้ให้ดีๆนะครับเพราะว่าจะได้ตรวจและผลออกมา มีประสิทธิภาพถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างผมเนี่ยก็จะมี แม่บ้านที่ทำงานที่เกี่ยวกับในโรงพยาบาลอะไรเงี้ยก็คอยให้คำแนะนำว่าเฮ้ยตรวจแบบไหนอะไรเงี้ยแล้วก็เมื่อกี้แม่บ้านก็บอกว่าตรวจเนี่ยยังแย่ลึกไม่พออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าลึกไม่พอผลมันก็อาจจะผิดพลาดได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ศึกษาวิธีการตรวจให้ดีๆเนาะเพื่อนๆเนาะวันนี้ก็รู้สึกจมูกโล่งเป็นพิเศษนะครับพิเศษกว่านั้นเราได้ไปสั่งซื้อไอ้น้ำตัวนี้มานี่น้ำอารมณ์ดี กินแล้วอารมณ์ดีไม่รู้จะอารมณ์ดีจริงหรือเปล่าเดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะอารมณ์ดีหรือเปล่าไปกันกินไปกินชากันกันจะกันอะไรก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเราไปกินกันดูว่ามันจะอารมณ์ดีจริงไหม มาเพื่อนๆได้เวลากินกันแล้ว เขาบอกว่าเป็นชาอารมณ์ดี กินแล้วจะอารมณ์ดีจริงหรือเปล่า ดูสิ อุ้ย อุ้ย ใบมัน เอ้า โอ้ อะไรวะเนี่ย ดูใบมันออกมาซะอย่างเงี้ยเนี่ย แล้วมันจะอารมณ์ดีไหมทีเนี้ย
มันมันอยู่ในน้ำแล้ว
ปิด อืม เหรอ มันอยู่ในน้ำแล้วเหรอ อืม ใบมันหลุดออกมาแล้ว นี่ อันนี้แก้วหนึ่งใบยังอยู่ นี่ นะ อีกแก้วหนึ่งเป็นน้ำอะไรอ่ะ
โกโก้
อีกแก้วหนึ่งเป็นโกโก้ชา เอ้ย โกโก้ชาอะไรแล้ว โกโก้อารมณ์ดี อืม อ๋อ จะอารมณ์ดีจริงเปล่า มา ดีไม่ดีไม่รู้ ตอนนี้โล่งจมูกมาก รสชาติมันจะเป็นยังไง อืม หอมว่ะเพื่อนๆ อืม กลิ่นมันหอมๆ กลิ่นมันแปลกๆอ่ะ เหมือนใบสาบเสือ <laughs> ยังไม่ได้กินนะเนี่ย เออ ดูสิ อ่า สดชื่น ชุ่มคอ โก้น้ำชา ถามว่ารสชาติ รสชาติเป็นไง ปกติเหมือนน้ำชาทั่วไป ไม่ได้มีอะไรแตกต่าง เพียงแค่ว่ามันจะมีกลิ่นหอมของไอ้ใบ ชากัญนิดนึง กินไปจนหมดแก้วไปแล้ว แล้วก็ อ่า ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะ สำหรับใครที่ดูแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ยังไงก็บ๊ายบาย